เมตตาบารมีของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ สุสานทุ่งมน เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าพระที่ชอบอยู่กับงู พระที่ชอบปล่อยงู พระที่มีงูเป็นทหารในยุคนี้หมายถึงพระภิกษุรูปใด หนึ่งในสยามแห่งอีสานใต้ที่กระทำการดังกล่าวนี้ เชื่องสุดๆประดุจปลาไหล เพราะหลวงปู่ท่านเป็นพระผู้มากด้วยเมตตาจิตต่อสัตว์ป่า แผ่บารมีธรรมสู่สัตว์โลก แม้แต่งูก็อยู่กับหนูได้ ใต้โพรงหินไม่กัด ไม่กินกัน หรืองูอยู่กับกบในสระน้ำ ไม่ทำร้ายกันเป็นต้น สร้างความฉงนแก่ผู้พบเห็นยิ่งนัก ยังมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผู้เขียนได้พบเองสมัยครั้งแรกที่ได้ยินชื่อเสียงของหลวงปู่ใหม่ๆ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว โดยได้ยินบุคคลต่างๆ ไปกล่าวขานกันว่าหลวงปู่องค์นี้ท่านอยู่กับงู ชอบปล่อยสัตว์นานาชนิด จึงสนใจใคร่ติดตามไปจนถึงสำนักของหลวงปู่หงส์ และต้องหายสงสัยหมดสิ้น ขณะนั้นเวลาประมาณหกโมงเช้า หลวงปู่นั่งออกรับญาติโยม สักครู่ต่อมาได้มีกระรอกขาวตัวหนึ่งไต่สายไฟจากป่ามาอย่างที่หลวงปู่นั่งรับแขก โดยไม่เกรงกลัวบุคคลที่นั่งเต็มไปหมด โดยวิ่งด้วยเท้าทั้งสี่ แล้วมาหยุดอยู่ข้างหน้าหลวงปู่ ทันใดนั้นกระรอกยกขาคู่หน้า ชูขึ้น คล้ายกับทำความเคารพ พลางส่งเสียงร้องจิกจิก แล้ววิ่งมาทางด้านข้างขวาของหลวงปู่หงส์ที่มีจานองุ่นตั้งอยู่ เจ้ากระรอกก็วิ่งรอบจานองุ่น วิ่งกลับไปกลับมาอยู่เช่นนั้น โดยที่มันไม่กล้าถือวิสาสะกินเอง จนหลวงปู่ได้ยินเสียงคลุกคลุกไปมา จึงได้หันมาทางจานองุ่น ด้วยอากัปกิริยาอมยิ้ม แล้วพยักหน้าพลางกล่าวว่า เอาสิ เอาสิ เท่านั้นแหละ เจ้ากระรอกน้อยก็ตรงเข้ากัดกินองุ่นในจาน จากนั้นหลวงปู่ก็หันหน้ากลับมาทางญาติโยม แล้วเอ่ยว่า เขากินไม่มากหรอก ลูกสองลูกประเดี๋ยวก็ไป และก็เป็นไปตามคำพูดของหลวงปู่ เพราะเจ้ากระรอกเขากินเพียงสองเม็ดจริงๆ แล้วคลานออกไป แต่ที่ประทับใจทุกคนที่ได้พบเห็น ก็คือก่อนที่เจ้ากระรอกจะไป ได้คลานสี่เท้าเข้ามา พอถึงด้านหน้าหลวงปู่ ก็ยกเท้าคู่หน้า ชู คล้ายกับพนมมือ แล้วส่งเสียงร้องจิกจิก แล้วมันจึงหันหลัง ไต่สายไฟ กลับไปสู่ป่าอันเป็นที่อยู่อาศัย สิ่งเหล่านี้คืออะไร ทำไมสัตว์ป่าจึงต้องทำความเคารพ ทั้งมาและไป ทุกคนต่างนึกต่างคิด ต่างฉงนมึนงงไปตามๆกัน แต่สุดท้ายที่ทุกคนสรุปก็คือ หลวงปู่องค์นี้มิใช่พระธรรมดาแน่ แม้แต่สัตว์ป่ายังกระทำความเคารพ แล้วทำไมเราเป็นคนมิลองศึกษาจริยวัตร ข้อธรรม และปฏิปทาของท่าน ครั้นเดินลงมาอย่างข้างศาลาก็ต้องผงะงาย เพราะได้เจอกับอสรพิษ นามว่าแสงอาทิตย์ นอนกลิ้งหงายไปมา ประดุจว่ามีแต่เขาเพียงตัวเดียว อยู่บนโลกนี้ แต่ผู้เขียนเองเมื่อได้มองเห็นแล้วว่า น่ารักดี ดูแล้วเหมือนลูกสุนัขที่กลิ้งหงายไปมา ยามเจอแสงสุริยาเพลาเช้าอย่างนั้น จึงได้ถึงบางอ้อ อ๋อ หลวงปู่หงส์ท่านชอบปล่อยงู ตะขาบ แมงป่อง ก่อนจะปล่อย หลวงปู่จะเป่าเสกให้ก่อน แล้วจึงปล่อยสัตว์ทั้งหลายไป เพื่อให้เขาเชื่อง ไม่ทำร้ายคน เป่าเพื่อเป็นเกราะกำบัง คุ้มครองสัตว์นั้นๆ เป่าเสกเพื่ออธิษฐานให้สัตว์เหล่านั้น เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ขอให้เกิดเป็นคน อย่าได้เป็นสัตว์ ต้องทุกข์ทรมาน เหล่านี้คือน้ำจิตอันเยือกเย็น แผ่ไพศาล อย่างสรรพสัตว์ทั้งหลายของโลก ให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และเลิกจากความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ย่อมเป็นสุข เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วผมเองยังชอบที่จะหาพระอาจารย์ดังๆ ตามวัดต่างๆ ก็พอดีได้อ่านประวัติท่านหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย จากหนังสือต่างๆ ก็รู้สึกว่าชอบจริยวัตรของท่าน ก็พอมีโอกาสก็ได้มากราบท่าน ยิ่งรู้สึกชอบอุปนิสัยท่าน จนมากราบท่านบ่อยครั้งขึ้น บางครั้งผมได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ท่าน และถือโอกาสพักค้างที่สุสานทีละหลายๆวัน ยิ่งได้รู้มาก ยิ่งเห็นมาก ยิ่งเคารพ ยิ่งศรัทธามากขึ้นทุกที เคยได้ยินผู้ใหญ่พูดว่า ถ้าจะดูว่าพระองค์นั้นดีไหม ให้ดูว่าชาวบ้านละแวกวัด มีความเคารพนับถือ พระองค์นั้นเพียงใด แต่กับหลวงปู่ท่านทุกเย็น ชาวบ้านจะพากันมากราบท่าน โดยที่มีกรวยดอกไม้เข้ามากราบท่านทุกวัน พวกเด็กๆก็เหมือนกัน จะพากันมารออยู่ข้างหลังผู้ใหญ่ พอผู้ใหญ่กราบเสร็จ พวกเด็กๆก็จะเข้าไปกราบต่อ ตอนนี้หลวงปู่ท่านจะแจกขนมที่ท่านซื้อเอาไว้ให้เด็กๆ ทีละคนทีละคน บางครั้งเป็นนมขวด ท่านก็จะเอาหลอดเจาะให้เด็ก ทีละขวด ทีละคน ทีละคน ไปอย่างนี้ทุกคน บางทีแม่ลูกอ่อนลูกไม่สบายก็อุ้มมาหาหลวงปู่ท่านก็รับเด็กจากมือแม่ลูกอ่อนมาอุ้มแล้วก็เป่าแล้วก็เป่าให้ทั่วตัวท่านเป่าเหมือนกับจะให้เด็กน้อยหายไข้เดี๋ยวนั้นและภาพเหล่านี้เป็นเรื่องปกติเป็นอย่างนี้มาเนิ่นนาน พอกราบหลวงปู่กันแล้วชาวบ้านก็พากันไปนั่งเล่นนอนเล่นที่ศาลาเล็กๆตรงปากทางเข้าสุสาน ย้ำว่าสุสานที่แปลว่าป่าช้าครับเหมือนกับเป็นศาลาประชาคมประจำหมู่บ้านก็นั่งคุยนอนคุยจนมืดค่ำก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านเป็นอย่างนี้ทุกวัน เราซึ่งเป็นคนได้รู้ได้เห็นก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายความรู้สึกและความทรงจำเหล่านี้อย่างไรดีอาจจะเรียกได้ว่ารู้สึกประทับใจก็ได้และก็รู้สึกสนิทใจและสบายใจเวลาที่อยู่กับหลวงปู่ท่านด้วยว่าเพราะเรารู้ในใจแล้วว่าเราเจอครูบาอาจารย์ของเราแล้ว เมื่อก่อนเราแขวนพระห้า เจ็ด เก้า องค์องค์ละหลวงพ่อหลวงพ่อแต่พอมาเจอหลวงปู่เหมือนกับเราเจออาจารย์ของเราแล้วท่านจะขลังยังไงขนาดไหนไม่ทราบได้ในตอนนั้นแต่ข้อวัดปฏิบัติของท่านมันทำให้เราอบอุ่นใจใจเราถึงเคารพศรัทธาท่านสนิทแนบแน่นเราก็เต็มใจที่จะแขวนพระท่านเพียงองค์เดียวหรือไม่ก็จะขาดไม่ได้ต้องมีในคอเสมอ หลวงปู่ท่านชอบซื้อชีวิตสัตว์มาปล่อยชอบขุดบ่อน้ำฝายกันน้ำซื้อที่ขยายป่าใครจับงูมาได้จะงูอะไรก็เอามาขายหลวงปู่ท่านก็รับซื้อไว้ถ้าใครเคยไปสุสานจะเห็นกองหินที่เรียงรายเป็นตั้งสูงนั้นคือที่อยู่ของงูตะขาบแมงป่องที่ท่านซื้อมาปล่อยโดยที่ก่อนจะปล่อยท่านจะเป่าก่อนท่านว่าเป่าให้คนมองเขาไม่เห็นและเขาก็ไม่กัดคน ศิษย์หลวงปู่งูตะขาบแมงป่องจึงไม่เคยกัดใครแม้แต่คนเดียว บางครั้งพวกขายปลาช่อนปลาดุกจากตัวจังหวัดขายไม่หมดก็เอามาขายให้หลวงปู่ท่านก็ซื้อเอามาปล่อยทีละสองถึงสามหมื่นบาทผมยังเคยชั่งปลาและคิดเงินให้ท่าน มีเรื่องแปลกที่ผมได้พบอยู่เรื่องหนึ่งคืนนั้นผมนอนเฝ้าท่านตามปกติก็นั่งคุยกับท่านสักพักก็มีศิษย์ร่วมสำนักแมงป่องตัวใหญ่มากกำลังมุ่งตรงเข้ามาทางเรา พอหลวงปู่ท่านเห็นท่านก็พูดเปรยๆขึ้นว่านั่นเขามาลาหลวงปู่ ครับ เขามาลาหลวงปู่ แต่ถ้าเขาเข้ามาใกล้กว่านี้ ผมก็จะลาอีกคน จึงกราบท่าน แล้วก็เอาที่โกยผง มาช่วยพาเพื่อนออกไปอยู่ข้างนอก คืนนั้นนอนผวาทั้งคืน ตื่นเช้ามาตีสาม หลวงปู่ตื่น เราก็ตื่น ล้างหน้าแปรงฟัน จัดการเรื่องของท่านเรียบร้อย พอเช้าฟ้าสาง ก็กวาดสุสาน พอกวาดกวาดไป ก็ไปเจอเพื่อนคนเมื่อคืน ที่มาลาหลวงปู่ นอนหางตก ตายสนิทเรียบร้อย เราก็มานึก อ๋อ เขามาลาหลวงปู่ จริงอย่างที่ท่านว่า บางเรื่องที่เล่ามาแล้ว หรือกำลังจะเล่าต่อไปจากนี้ หลายๆเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากสำหรับบางท่าน ผมเข้าใจ เพราะผมก็เป็นคนหัวดื้อที่เชื่ออะไรอะไรยากที่สุดคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ผมยืนยันว่าทุกเรื่องที่เล่ามา เป็นเรื่องที่ผมเห็นมากับตา เจอมากับตัว หรือไม่คนใกล้ชิดได้ประสบมาทั้งสิ้นครับ ขอกราบอนุโมทนาสาธุ และขอขอบพระคุณเจ้าของเรื่องที่มาเล่าและแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นธรรมทานในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ